สวัสดีค่ะโบจาก thai worm นะคะ มูลไส้เดือนออร์แกนิก วันนี้โบจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูแปลงผักเล็กๆที่เราเพาะกันภายในครอบครัว โดยการใช้ดินผสมคลุกเคล้ากับมูลไส้เดือนนะคะ อันนี้เป็นแปลงผักที่มีระยะเวลาครบ 10 วันพอดีนะคะ ซึ่งแปลงผักเนี้ยเป็นแปลงผักที่โบต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นแปลงผักเล็กๆที่เราทำขึ้นมาเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวนะคะ เป็นแปลงผักที่ปลูกร่วมกันกับลูกๆ ซึ่งกำหนดตอนนี้ก็เป็นกำหนดรอบที่เราจะต้องใส่มูลไส้เดือน ในส่วนของการเติมเนี่ยเราก็จะโรยบนบริเวณโคนต้น ซึ่งตอนที่เราปลูกกับลูกๆเนี่ยก็คือเราจะมีให้เด็กๆเนี่ยได้มีวิธีการเตรียมดิน ผสมคลุกเคล้าไปเลยกับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ การปลูกของเราเนี่ยก็ด้วยความที่มันเป็นกิจกรรมเล็กๆภายในครอบครัวเราก็เลยไม่ได้มีการทำถูกต้องตามตำราสักเท่าไหร่ก็คือว่า ให้เด็กๆเตรียมดินคลุกแล้วก็โรยเมล็ดลงไปเลย หลังจากที่เราโรยบริเวณรอบๆโคนต้นแล้วนะคะ เราก็จะ รดน้ำตาม อันนี้ก็คือจะมีพืชพันธุ์หลายอย่างที่เราใช้ในการเพาะปลูก มีถั่วนะคะ มีแตงกวา มีผักกาดขาว เดี๋ยวโบจะให้ดูว่า ต้นไหนเป็นต้นถั่ว ต้นไหนเป็นต้นแตงกวา ต้นไหนเป็นต้นผักกาดขาว อันนี้เป็นต้นถั่วนะคะ ก็คือเราก็จะโรยมูลไส้เดือนเนี่ยบริเวณรอบๆเลยต้นถั่ว คือวิธีการปลูกของเราเนี่ยไม่ได้ตรงตามตำราสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราปลูกเป็นกิจกรรมเล็กๆภายในครอบครัว ให้ลูกๆได้มีส่วนร่วมในการเตรียมดินนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ให้เขาใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำ ระยะเวลา 10 วันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ มันทำให้เราได้รู้ว่าการเจริญเติบโตอัตราการเจริญเติบโตของ พืชผักสวนครัวที่เราปลูกกับลูกๆเนี่ยค่อนข้างจะดีแล้วก็ โตไวมากเลย นะคะ ทีนี้อันนี้เป็นต้นถั่วนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปดู ต้นผักกาดขาวกับต้นแตงกวา อันนี้เป็นต้นผักกาดขาวนะคะ เอาขอโทษค่ะ อันนี้เป็นต้นแตงกวาค่ะ ถัดมาตรงนี้เป็นต้นผักกาดขาว ซึ่งผักกาดขาวเนี่ยลูกๆโรยเมล็ดค่อนข้างหนาแน่น แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวถ้าเขาเริ่มโตแล้วเราก็อาจจะต้องแยกเขาออกเพื่อให้เขาได้เจริญเติบโตต้นไข่ต้นมันได้ ดีขึ้น อันนี้เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำต่อเลย นี่เป็นต้นถั่วค่ะ หลายต้นเลย นี่ก็เป็นต้นกล้านะคะ ที่เราใช้ระยะเวลาในการเพาะ 10 วัน ผักกาดขาว แตงกวา แล้วก็ต้นถั่ว เดี๋ยวเราจะมาติดตามผลการใช้มูลไส้เดือนกันว่า มันมีผลต่อการเจริญเติบโตยังไงอีกสัก 10 วันนะคะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้คอยติดตามชม ขอบคุณค่ะ